สวัสดีค่ะ อันบ่เห็นอัน Pie Nuan ในอัน YouTube Short เนาะ Pie Nuan สิบอกว่าอ่าช่วงนี้หลายมื้อแล้วเด้ หลายวันแล้ว Pie Nuan ไม่สามารถโหลดคลิป YouTube Short ได้เลย อันมันเป็นอีหยังล่ะ พอพอจะโหลดน่ะ มันก็หมุนติ้ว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 อัน Pie Nuan น่ะไปดูหลายหลายช่องแล้ว ครูที่เขาสอนเกี่ยวกับทำเกี่ยวกับการทำอ่า YouTube นู่นนี่นั่น ไม่มีเจ้าไหนเป็นเหมือนของ Pie Nuan เลย อันที่ว่ามีปัญหาในการอัปโหลด หรือว่ามันนั่นไอ้ YouTube Short น่ะโหลดไม่ได้ แต่แต่ YouTube ยาวเนี่ยโหลดได้ตามปกติ มันเป็นหยังซั่นเดะ Pie Nuan เบิ่งทุกมื้อเดะว่าสิแก้ไขจั่งใดสิแก้ไขแบบใด อันแก้ไขยังบ่ได้เลย ก็เลยหลายมื้อแล้วบ่ได้ลงอั่น YouTube Short แหมบัดนี้เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ มันมันมันลงบ่ได้เนาะ <laughs> โอ๊ยจักว่าเป็นอิหยังหมุนอยู่ติ้วติ้วอยู่นั่นล่ะ Pie Nuan ก็เลยบ่ได้ลง อัน YouTube Short อาจจะเป็นที่ว่าล้มเหลวชั่วคราวไหมบ่รู้คือกัน แต่ก่อนมันบ่เป็นเนาะ มันเพิ่งจะเป็นน่ะสี่มื้อนี้วะสี่สี่วันหรือห้าวันแล้วนี่ ที่มันหมุนติ้วๆเนี่ยบ่เข้าใจ ไม่เข้าใจ ผู้ใดมีอั่นเอ่อใครเป็นบ้าง ใครเป็นบ้างเล่าให้ Pie Nuan ฟังหน่อย ที่ว่าพอจะโหลดเนี่ย มันหมุนติ้ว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 มันไม่ไปต่อ อืม Pie Nuan ก็เลยจักสิเฮ็ดจั่งใดแล้วบ่บ่จักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ เพราะว่าดูทุกวัน ไปเบิ่งช่องนั้นช่องนี้ที่เขาสอนเกี่ยวกับไอ้ไอ้ YouTube นู่นนี่นั่นนี่แหละ ที่ครูต่างๆเลย ไม่มีเจ้าไหนเป็นของ Pie Nuan เลย อืมบ่บ่คือของ Pie Nuan จักเจ้า อันนี้มันบ่ไปต่อแหม จะโหลดออกไปเนี่ย คือขั้นไอ้ขั้นตอนสุดท้ายน่ะ มันบ่ไปต่อเลย มันหมุนติ้ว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 หมุนจนว่า อันหน้าจอดับซื่อๆอืม Pie Nuan ว่าปล่อยไว้มันหมุนก็นำสิหมุนฮอดไสหมุนจนว่าหน้าจอดับก็บ่ไปต่อ มันเป็นหยังซั้นเดะมันล้มเหลวเหรอ ก็เลยบ่รู้เลยสิเฮ็ดจั่งใด Pie Nuan พยายามแก้อยู่แต่ว่ามันแก้บ่ได้แหมบ่รู้คือกัน ก็เลยได้แต่รอว่าเออมันเป็นจั่งใดวะลองทุกมื้อพร้อมเดะ พยายามทำทุกวันด้วย แล้วก็เข้าไปดูเจ้าอื่นๆ ทุกวัน ว่าเพิ่นผู้ใดมีปัญหาคือของเจ้าของแหน่ครูไหนที่สามารถแก้ไขให้ได้จั่งซี้ล่ะ ไม่เห็นมีใครเป็นอย่างของ Pie Nuan เลย เออ แปลก บัดบัดคลิป บัดคลิปยาวนี่โหลดได้ตามปกติ อืม จ้า อัน อุ้ย รีบกินข้าวก่อนจะได้รีบไปทำงาน <laughs> ค่ะ มาเว้าสู่ฟังซื่อๆดอก ว่าโหลด อันคลิปสั้นบ่ได้ อืม โหลดได้แต่คลิปยาวนี่บ่เข้าใจ <sighs> เอ้อ